ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับอยู่กับผมบุรกิจอำนาจรับประเสริฐครับขณะนี้สายพร้อมแล้วครับสำหรับคุณเบญจมามาอินผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาพูดคุยในสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณธุรกิจค่ะ
สถานการณ์จะเป็นอย่างไรกันต่อครับหลังจากที่ในคืนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญการประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐครับคุณเบญจมาครับ
แน่นอนค่ะ การประชุมเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐวันนี้คาดว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนรอดูอยู่นะคะ เบื้องต้นเนี่ยตลาดคาดการณ์เกือบ 100% แล้วล่ะค่ะว่าเฟดน่าจะดำเนินการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตลาดกำลังจับตาก็คือแถลงการณ์ของประธานเฟดนางเจเน็ตเยลเลนนะคะ รวมถึง dot plot ของเฟดซึ่ง dot plot ก็คือรายงานคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของเจ้าหน้าที่เฟดแต่ละคนนะคะ ซึ่งทั้งสองสิ่งเนี่ยก็จะบ่งชี้ถึงการดำเนินนโยบายของเฟดหรือว่าจังหวะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้รวมถึงปีหน้าค่ะ สิ่งที่ตลาดกำลังรอดูก็คือเฟดจะมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าคาดการณ์เดิมที่ 3 ครั้งหรือเปล่าในปีนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าแถลงการณ์เนี่ยเป็นไปในลักษณะคุมเข้มนโยบายทางการเงิน รวดเร็วมากยิ่งขึ้นหรือแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัจจัยนี้เองอาจจะส่งผลทำให้สกุลเงินดอลลาร์แข็งค่าต่อเนื่องแล้วก็กดดันราคาทองคำได้ค่ะธุรกิจในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากว่า dot plot เองหรือว่าแถลงการณ์ของเฟดเองยังเป็นไปตามคาดการณ์เดิมหรือว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ 3 ครั้งในปีนี้เนี่ยก็น่าจะส่งผลทำให้เกิด sell on fact หรือว่าแรงขายในตัวสกุลเงินดอลลาร์กดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงมาบ้างแล้วก็หนุนราคาทองคำได้หลังจากนี้เช่นกัน ดังนั้นการประชุมเฟดคืนนี้ประมาณตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดทิศทางราคาทองคำต่อจากนี้ไปค่ะคุณธุรกิจ
ครับทาง YLG มีการประเมินกรอบทิศทางของค่าเงินบาทอย่างไรบ้างครับในช่วงเวลานี้
ในระยะนี้ก็คาดว่าบาทน่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบรอดูผลการประชุมเฟดเหมือนกันนะคะคุณธุรกิจคะคาดการณ์ว่าวันนี้น่าจะแกว่งตัวในกรอบแถวๆ 35.25 ถึง 35.35 บาทต่อดอลลาร์ค่ะคุณธุรกิจถ้าหากว่าเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ปัจจัยนี้เองน่าจะส่งผลทำให้เกิดกระแสเงินทุนไหลออกจากตลาดบ้านเราบ้าง ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยกดดันให้ตัวค่าเงินบาทอ่อนค่าเหนือ 35 บาทต่อดอลลาร์ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ บาทจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดเนี่ยอาจจะต้องติดตามสัญญาณบ่งชี้การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตค่ะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกันกับปัจจัยที่ชี้นำราคาทองคำค่ะคุณธุรกิจ
ครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณเบญจมาครับแล้วกรอบความเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่ได้คุยกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ
ยังคงเคลื่อนไหวใกล้ๆกรอบเดิมนะคะคุณธุรกิจคะ เบื้องต้นเนี่ยประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไว้ บริเวณ 1,187 ถึง 1,228 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณบุรกิจ โดยที่ราคาทองคำมีแนวรับระยะสั้นสำหรับวันนี้ แนวรับแรกอยู่บริเวณ 1,194 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับแนวต้านแรกนะคะ ประเมินไว้แถวๆ 1,212 ถึง 1,219 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณบุรกิจ คาดว่าก่อนการประชุมเฟด ช่วงก่อนตีหนึ่งของคืนนี้นะคะ ราคาทองคำน่าจะแกว่งในกรอบแคบค่ะ แนะนำแบบนี้นะคะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากนัก ก็แนะนำให้รอดูผลการประชุมเฟดช่วงหลังตีหนึ่งไปแล้วนะคะแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาในตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนรับความเสี่ยงได้แล้วก็ติดตามข่าวสารอยู่ต่อเนื่องนะคะ อยากให้จับตาดูแนวรับแรกบริเวณ 1,194 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าหากราคาทองคำมีการอ่อนตัวลงมาแล้วสามารถยืนได้เนี่ยอาจจะใช้จุดนั้นเป็นจุดเข้าซื้อนะคะ เพื่อเก็งกำไรจากการดีดตัวของราคา แล้วก็กำหนดจุด stop loss ไว้ ถ้าหากราคาหลุด 1,187 ก็แนะนำตัดขาดทุนไปก่อนค่ะ ในทางกลับกันค่ะ หากเกิดการดีดตัวของราคายังไม่ผ่าน 1,219 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนะนำใครที่มีทองคำอยู่ในมือก็แบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงไปก่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่าราคาทองคำสามารถกลับไปยืนเหนือ 1,219 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ก็แนะนำถือต่อเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปค่ะคุณบุรกิจ
ครับคุณเบญจมาครับนอกเหนือจากปัจจัยในเรื่องของการประชุมของเฟดแล้วนะครับยังมีปัจจัยอื่นในสัปดาห์นี้หรือเปล่าครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความผันผวนของราคาทองคำบ้างครับ
สัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เลยละกันค่ะ ก่อนตีหนึ่งก็จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญเหมือนกันของสหรัฐนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวในระยะสั้นๆได้เช่นกันค่ะ ทุ่มครึ่งวันนี้จะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว CPI ของสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขหนึ่งที่บ่งชี้อัตราเงินเฟ้อนะคะ รวมถึงตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญที่ควรจะต้องจับตามองก่อนผลการประชุมเฟดจะออกในช่วงคืนวันนี้เช่นกันนะคะนอกจากนี้ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะจะมีการเปิดเผยผลการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ นะคะ ก็ยังคงคาดการณ์ว่า BOJ น่าจะยังคงมาตรการ ทางการเงินไว้ตามเดิม แต่ว่าอยากให้จับตาสัญญาณที่บ่งชี้การดำเนินนโยบายการเงินของ BOJ ในอนาคตนะคะ เพราะว่ามีการคาดการณ์เหมือนกันว่า BOJ เนี่ยน่าจะมีการส่งสัญญาณในการคุมเข้มนโยบายในอนาคตซึ่งถ้าหากว่ามีการส่งสัญญาณคุมเข้มนโยบายอาจจะทำให้ตัวสกุลเงินเยนเนี่ยแข็งค่า แล้วก็กระทบให้ดอลลาร์อ่อนค่า เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำได้เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เราจะต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณวรกิจ
ครับคุณเบญจมาครับมีอะไรจะฝากนักลงทุนหรือเปล่าครับสำหรับในช่วงของการลงทุนในระยะเวลานี้ครับ
ช่วงนี้ราคาทองคำก็ถือได้ว่ายังแกว่งตัวในกรอบทิศทางขาลงในระยะสั้นๆนะคะ ก็อยากให้เน้นการลงทุนในระยะสั้นๆเป็นหลัก แน่นอนค่ะข่าวสารในช่วงนี้เนี่ยส่งผลต่อการเคลื่อนไหวทำให้ราคาทองคำผันผวนมากๆนะคะ นอกจากเรื่องของเฟดแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ ภาคยุโรปที่เราจะต้องติดตามด้วยนะคะ เนื่องจากในปีนี้ค่ะวันพรุ่งนี้เลยวันนี้เลยนะคะ จะมีการเลือกตั้งในเนเธอร์แลนด์นะคะ คาดการณ์ว่าพรรคการเมืองฝ่ายขวาจัดก็น่าจะยังไม่ได้รับชัยชนะไม่ ได้สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์ได้ แต่ว่าอาจจะต้องจับตาเรื่องของคะแนนนิยมค่ะ ถ้าหากว่าพรรคการเมืองฝ่ายขวาจัดเนี่ยมีคะแนนนิยมมากขึ้น อาจจะส่งผลให้เกิดความวิตกกังวลสำหรับการเลือกตั้งในฝรั่งเศสแล้วก็เนเธอร์แลนด์ในช่วงถัดไปของปีนี้นะคะ ดังนั้นอยากให้ติดตามข่าวสารรอบด้านค่ะ แล้วก็ใช้ในการประเมิน สำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำประกอบกับตัวเทคนิคด้วยนะคะ ก็น่าจะทำให้นักลงทุนทองคำเนี่ยลงทุนได้อย่างดีมากขึ้นค่ะคุณลุกิจ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับนั่นเป็นเสียงของคุณเบญจมามาอินนะครับผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับท่านได้มีการ